มากินตำข้าวโพดกับผักสดๆข้ามจังหวัดกันครับ ตำข้าวโพดกับผักกระถินอ่อน จังหวัดนครสวรรค์ ไปมาตรงนี้เลย ดูสิเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆว่าจะมีฝุ่นหรือเปล่า <laughs> ดูตำข้าวโพดใกล้ๆว้าย อันนี้แบบตำตำข้าวโพดปูปลาร้า พาเพื่อนมากิน ข้ามจังหวัดกันเลยฮะวันนี้ ขอกำลังใจ คนละหนึ่งกำลังใจคนละหนึ่งไลค์นะฮะ อยากจะให้ผมทำเมนูอะไรหรือว่าอยากจะให้ผมไปกินที่ไหน ฝากคอมเมนต์มาเลยฮะ อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ผักกระถินที่นครสวรรค์อะ <laughs> ตำข้าวโพด กับผักกระถินอ่อนที่จังหวัดพิจิตร ไป <laughs> เดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบให้ฟังว่า ผักกระถิน พิจิตรกับนครสวรรค์อันไหนอร่อยกว่ากัน <laughs> มาใกล้ๆเลยตากล้อง วันนี้แบบ สุดจริงๆ ยังคงอร่อยเหมือนเดิม อืม ผักกระถินที่นี่ กินค่อนข้างที่จะไม่ค่อยฉุนนะที่นครสวรรค์จะฉุนกว่า อันนี้ไม่ค่อยมีรสชาติแต่ก็ อร่อยแตกต่างกันเพราะผมชอบผักอยู่แล้ว <laughs> ไป ตำข้าวโพดกับยอดผักกระถินอ่อนที่จังหวัดพิษณุโลกไปมาทางนี้ ปวดแข้งปวดขาหมดเลยเพื่อนๆ อันนี้คือ เขาเรียกว่า ตำข้าวโพด ผมสั่งตำมาจากกรุงเทพนะพอดีไปธุระที่กรุงเทพพอดี <laughs> ดู แหมมันก็เฉานิดนึง แต่ลองชิมความอร่อย อร่อยเหมือนเดิม แซ่บ อื้อหือ รสชาติ ความ กลิ่นฉุนไม่ค่อยมี รสชาติเหมือนที่พิจิตรคล้ายๆกันนะฮะ รวมๆแล้วอร่อยคนละแบบ สุดยอด เต็มเครื่อง